กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่ 1 จากกองพลทหารราบที่ 5 สนับสนุนในการปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี เพื่อปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย และรับผิดชอบการรักษาความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อสร้างบรรยากาศให้เกื้อกูลต่อการพัฒนาประเทศ ตลอดจนปรับเปลี่ยนภารกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในพื้นที่
ภารกิจหลักๆ ก็จะเป็นการแบบภารกิจเชิงรุก นะครับ เช่นการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ การตั้งจุดตรวจจุดสกัด แล้วรวมถึงเกี่ยวกับ การบัตรอื่น ๆ ที่หน่วยเหนือสั่งการ นะครับ ก็ประเด็นสำคัญก็คือเพื่อที่จะจำกัดเสรีเกี่ยวกับการบัตรของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งในปีงบประมาณ 2567 เนี่ย หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่ 1 เนี่ยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้มอบหมาย ให้ขึ้นควบคุมทางยุทธการกับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี นะครับซึ่งรับผิดชอบเป็นหน่วยสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีทั้งจังหวัดในห่วงที่ผ่านมาก็คือกำลังพลที่ ออกไปปฏิบัติภารกิจเนี่ยคือเรามีการฝึกทบทวนอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยการฝึกทบทวนของเราเนี่ยคือจะเป็นการฝึกทบทวนในตั้งแต่ก่อนออกปฏิบัติภารกิจนะครับ ก็คือฝึกตามขีดความสามารถว่าเราต้องมีความรู้อะไรบ้างที่เกี่ยวกับลาดตระเวน การตั้งจุดตรวจจุดสกัด การลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ การตั้งฐานลาดตระเวนหรือแรงต่าง การหรือแม้กระทั่งการเข้าไปพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เราไปปฏิบัติภารกิจ นะครับ ก็คือทำให้ กำลังพลมีความเชื่อมั่นในขีดความสามารถตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็การฝึกทบทวนอีกครั้งหนึ่งของเราเนี่ยก็คือนอกเหนือจากก่อนที่เราออกแบบภารกิจแล้วเนี่ยเราหลังจากเราไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ของ จังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นพื้นที่ของชก.ปัตตานีแล้วเนี่ยเรากลับมาเนี่ยต้องมีการมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อพูดถึงทหารเราทุกคนทราบกันดีว่า เหล่าทหารหาญเปรียบเสมือนรั้วของชาติ มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยแก่ประชาชนทั้งประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยง ช่องทางท่าข้าม และจุดล่อแหลมต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เราเนี่ยเป็นกองหนุนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าครับกำลังพลเนี่ยจะต้อง มีความตื่นตัว ฉะนั้นแล้วเนี่ยหน่วยจำเป็นจะต้องมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ รวมถึงการปฏิบัติต่างๆ เพื่อป้องกันการสับสนของกำลังพลเมื่อมีการเหตุการณ์สถานการณ์เกิดขึ้นจริง
ก็รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาของในพื้นที่ครับแล้วก็โดยรวมผมชื่นชมและก็ชื่นชอบในวัฒนธรรมเรื่องอาหารเรื่องการเป็นอยู่ของชาวบ้านครับโดยรวมก็ให้ความร่วมมือทั้งหมดครับเสียงตอบรับกลับมาเวลาไปแต่ละพื้นที่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ
ในยามที่บ้านเมืองเดือดร้อน หรือยามสงบ เหล่าทหารก็ยังยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันดำรงไว้ซึ่งความผาสุกของคนไทยและประเทศชาติ ทั้งยังสร้างความสุขมอบรอยยิ้มแก่ประชาชน ผ่านกิจกรรมต่างๆ มากมาย อันก่อให้เกิดความอุ่นใจ จึงนับเป็นการให้ที่มากกว่าคำว่าภารกิจ แต่ทำไปเพราะรักและใส่ใจ ห่วงใยประชาชนดุจญาติมิตร